ผมสะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของรองเท้า สาม คู่นะครับ ที่อยู่ในซีรีส์ของ Next Percent นะครับของ Nike นั่นเองนะครับ เริ่มต้นคู่แรกนะครับก็คือคู่ที่ออกเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือ Vaporfly Next Percent นะฮะหรือเราชอบติดเรียกว่า Next Percent เฉยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีด้านบนเนี่ยเป็น Vapor Weave ใช่ไหมครับ Vapor Weave เป็นพลาสติกนะฮะที่ค่อนข้างบางแล้วก็ระบายอากาศได้ดีระบายน้ำได้ดีแห้งเร็วมากๆนะครับ วัสดุ Vapor Weave ข้อเสียก็คือเป็นพลาสติกที่อาจจะแตกได้ง่ายแล้วก็ฉีกขาดได้ง่ายในระยะเวลานานๆไปนะครับ ประมาณสักห้าร้อยกิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการแล้วนะตอนส่วนของตรงกลางของเขานะครับ midsole เขาจะเป็น Zoom X ทั้งหมดนะครับ โฟม Zoom X เนี่ยก็เด้งดีดเด้งดีนะฮะแล้วก็มี carbon plate อยู่ในนี้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับด้านล่างก็แข็งแรงดีนะครับ พื้นยางก็ค่อนข้างที่จะทนทานนะครับ จุดเด่นของคู่นี้นะครับ ก็คือเรื่องของน้ำหนักที่เบากว่าคู่อื่นๆทั้งหมดทั้งสามคู่นี้นะฮะคือมีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับ ตัวนี้ส่วนเรื่องของความดีดเด้งนั้นนะจะไม่ได้สู้รองเท้าที่เป็นรุ่น Alphafly นะครับ หรือว่า Tempo ด้วยนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ดีดเด้งเท่าสองอันนี้ เพราะว่าตัวนี้สองคู่นี้จะมีเทคโนโลยีที่เป็นอันใหม่ที่เป็น pod เป็น Air Zoom Pod ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเลือกคู่นี้นะครับ ไปวิ่งนะฮะสำหรับผมนะเมื่อเมื่อไปทดลองทดสอบวิ่งในระยะที่ทุกระยะเลยนะครับ ทั้ง ห้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร ยี่สิบเอ็ด นะครับ half marathon แล้วก็ marathon นะเหมาะสมมากๆนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ที่จะสามารถใส่แข่งได้ในทุกๆระยะทุกๆความเร็วนะครับ แล้วก็สวมใส่ค่อนข้างสบาย เลยเป็นรองเท้าที่ เป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนรวมไปถึงในระดับโลกนะครับ ถึงแม้ว่าจะออกตัวใหม่มาแล้วนะครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนใจไปใช้นะครับ ยังใช้ Next Percent กันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในระดับโลกนะในในส่วนของจุดเด่นผมยกให้เรื่องของความเบาสบายนะครับ รองเท้าคู่นี้ราคาจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ อืม ก็ ใช้ดีเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นสี Bright Mango นะ ไม่ใช่สีชมพูนะ เป็นสีสีใหม่นะครับ อันนี้ คู่ถัดมานะครับ ชื่อว่าอ่า Nike Air Zoom Alphafly Next Percent นะครับ ตัวนี้ ชื่อของเขาเปลี่ยนจากคำว่า Vaporfly เป็น Alphafly นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ ที่เด่นชัดที่สุดเลยก็คือ Air Zoom Pod นะฮะ ซึ่งก็เป็นกระเป๋าอยู่ นะฮะ เป็นพลาสติก กระเป๋าพลาสติกใช่ไหมครับ อยู่ตรง ระหว่างตัว midsole กับตัว outsole ด้านล่างนะครับ ตัวที่เป็นพื้นด้านล่างนะฮะ แทรกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแผ่น carbon plate ด้วยนะฮะ รุ่นนี้นะครับ เรามาดูด้านบนก่อนนะครับ ข้อดีของเขาของตัวนี้นะฮะ ก็คือเป็น Flyknit รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Atomknit เบามากๆเลยนะฮะ รองเท้าคู่นี้หนักกว่าคู่ที่เป็น Next Percent นิดหน่อยนะฮะ ไม่เยอะเลยนะครับ น้ำหนักเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้จะหนักกว่านะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยที่เป็น Atomknit นะครับ จะทนทนทานกว่าตัว Vaporweave นะฮะ ทนทานกว่าตัวนี้ ผ้าด้านหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าอย่างคู่นี้ผมใช้มา ห้าร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็ผ้าก็ยังค่อนข้างดี ยังไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดหรือว่าจะเป็นอะไรเลยนะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวของเอ่อการสวมใส่เนี่ยค่อนข้างกระชับนะฮะ แต่ว่า ข้อเสียของเขาก็คือว่า เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันกระชับอยู่ด้านบนดีนะครับ แต่ว่า พื้นด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะค่อนข้างเว้าเข้าไปเยอะสำหรับคนเท้าแบนเนี่ย มันก็จะ ทำให้ <laughs> มีปัญหาตรงอุ้งเท้าที่ล้นออกมาตรงนี้นะครับ เวลาวิ่งไปเกินระยะ half marathon ขึ้นไปของผมนะครับ เช่นวิ่ง หนึ่งชั่วโมงครึ่งขึ้นไปเนี่ยนานๆไปตรงนี้เนี่ยจะ ถลอกเลยนะครับ แล้วก็ช้ำแล้วก็อาจจะมีเป็นน้ำตุ่มใสๆนะครับ เป็นแผลเป็นอะไรอะไรเงี้ยได้เลยนะฮะ ตรงนี้ขัดสีตลอดเลยนะครับ บริเวณนี้ถ้าเกิดว่าวิ่งนานๆไกลๆ ผมก็เลยกำลังจะแก้ปัญหาโดยการเพิ่มเพิ่มไซส์ไปอีกครึ่งไซส์นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างพอดี คู่นี้ผมใส่ไซส์ สิบจุดห้า นะครับ ก็คือ ยี่สิบแปด จุดห้า เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าคู่นี้ผมใส่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็คือเบอร์ สิบเอ็ด นะฮะ ผมก็เลยกำลังสั่งคู่ใหม่มา อ่าเป็นตัวเอกิเด้งนะครับ ที่เป็นเบอร์ สิบเอ็ด นะครับ เพื่อที่จะมาทดสอบว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มครึ่งไซส์ไปแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะหายหรือเปล่านะครับ มันจะดีขึ้นไหมนะ นะในส่วนของเอ่อ ตรงกลางนะครับก็จะมี โฟม Zoom X ทั้งหมดเหมือนกันกับตัวนี้นะ เป็นโฟม Zoom X หมดเลยนะครับ ทั้งอันทั้งก้อนเลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเหมือนใส่รองเท้าส้นสูงเลย <laughs> สูงขึ้นนะครับ ถ้าจะดูใน review ในหลาย ๆ อันแล้วนะ ตัวของ carbon plate ก็มีนะฮะ เป็นแผ่นคาร์บอนอยู่ตรงนี้ เวลานั้นก็จะดีดเด้งดีนะ ดีดเด้ง ดีดเด้งดีมาก ๆ เลยนะฮะ คู่นี้เวลาใส่วิ่งไปเนี่ย จะค่อนข้างเบาดีดเด้งเร็วแรงกว่าคู่นี้นะครับ เร็วกว่าคู่นี้ในความคิดผมนะ แต่คู่นี้จะเบากว่ารอบขาจะทำได้สูงกว่า คู่นี้มันจะหนักกว่านิดนึง รอบขามันก็เลยจะทำได้ยากกว่าใช่ไหมฮะแต่ว่าเนื่องจากการที่มันดีดเด้งกว่า มันทำให้เราเนี่ยพุ่งทะยานก้าวไปข้างหน้าเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่า สบายกว่าในแง่ของการทำความเร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะวิ่งสบายๆยาวๆโซนสี่ ไม่ถึงโซนห้าไม่ได้เร่งมากคู่นี้ Vaporfly เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากกว่าตัว Alphafly นะครับ ในส่วนของผมให้คู่นี้ ข้อดีก็คือที่ดีกว่า Vaporfly ก็คือ เร็วกว่า แรงกว่านะ แต่ว่าจะหนักกว่า ส่วนข้อเสียนะครับ คือเขาจะไม่ได้ support มากนัก ตรงนี้เวลาวิ่งก็จะค่อนข้างที่จะต้องใช้กำลังขา บริเวณข้อเท้า แล้วก็ น่องนะครับ แล้วก็หน้าแข้งเนี่ยต้องระวัง จะบาดเจ็บได้ง่ายจากรองเท้าคู่นี้ เพราะว่า มันแรงไง มันแรงมาก มันก็เลยจะเกินแรงเราบางทีเราคุมไม่อยู่นะฮะ มันมันก็เกิดขึ้นได้ที่เราจะพุ่งไปที่เร็วเกินไปแล้วขาเรามันจะไปกระแทกแต่กระแทกกระแทกรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะครับรองเท้าแรงๆพวกนี้ นะครับ ถามว่า เราไปซื้อไปใส่ในความเร็วที่ไม่ต้องเร็วมากไหม แล้วมันจะได้ผลไหม ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ คือมันไม่ได้หมายความว่าซื้อไปแล้วจะต้องไปวิ่ง pace สาม pace สี่ pace ห้าอะไรเงี้ย วิ่งสบายๆ pace หก pace เจ็ดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้นะฮะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะดึงศักยภาพของเขาไม่ได้ออกมาได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าแรงกดที่เรากระทำต่อต่อตัว pod ตัวนี้มันอาจจะต่ำเกินไป ถ้าเกิดว่าแรงกดมันสูงๆ ก็คือมันจะต้องวิ่งเร็วนะครับ จังหวะที่เราวิ่งเร็วโมเมนตัมของการวิ่งไปแล้วก็กดลงพื้นไปแล้วก็ถีบตัวไปตัวนี้มันจะสูงกว่า มันจะมันก็คือดีไซน์มาเพื่อที่จะทำความเร็วนั่นเองนะครับผม คู่นี้นะครับ เท่าที่สอบถามกับเพื่อนๆมาก็คือคนที่เคยใส่รองเท้าคู่อื่นๆมา มาใส่ Alphafly นะ เร็วขึ้นเลยนะครับทันทีนะครับเร็วขึ้นทันทีเลย ทำความเร็วได้ง่าย เพียงแต่ว่า ท่านที่ไม่ชอบ ก็จะมีความคิดที่ แตกกันไปนะครับ อย่างเช่นใส่แล้ว <laughs> มันมันสูงไปนะครับ มันมันล้มแล้วก็กลัวแอร์มันจะแตกอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในส่วนของตัวแอร์นะฮะ ราคาเปิดอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับคู่นี้ ก็แพงเหมือนกันนะ แต่ว่า คุ้มไหมก็อืมผมเอาไว้ใส่วิ่งอย่างเดียวใส่แข่งอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆมาผมรู้สึกว่ามันเอาไปใส่ซ้อมมันก็เพลินดี ผมก็เลยเอาไปใส่ลงคอร์ต <laughs> เอาไปใส่ลงคอร์ตในสนามส้มนะครับ พื้นด้านล่างก็ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ส้มเลย <laughs> ยังดีไปเลยนะครับ อันนี้ห้าร้อยกิโลเมตรแล้วนะครับ คู่ต่อไปนะครับ เป็นคู่ใหม่สุดที่เพิ่งได้มาจาก ที่ออฟฟิศ Nike นะครับ ให้มา คู่นี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ผมอะมาฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมนะฮะ ก็คือ ซ้อมวิ่ง ตั้งแต่ Easy ไปจนถึง Tempo ได้นะครับ แต่ว่าลงคอร์ต Interval อะไรเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลองแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ชื่อว่า Nike Air Zoom Tempo Next Percent นะครับ น้องเล็กสุดท้องนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทใช่ไหมครับ ตัวนี้ข้างบนนะฮะเป็น Flyknit แบบหนา หนากว่าตัว ตัว Alphafly นะครับ แล้วก็จะหนักกว่าตัวผ้านี่ก็จะหนาหนักกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านบนจะทนกว่านะครับ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อความทนทานล้วนๆเลยนะครับ เพื่อให้เราใช้ซ้อมได้ทุกๆวันโดยที่ไม่พังง่าย นะ ส่วนตรงกลางคือ midsole นะครับ ก็จะมีทั้งตัว Zoom X นะฮะ ตรงนี้จะเป็น Zoom X ตรงนี้จะเป็น React นะครับ React เนี่ยมันจะทนกว่า แต่มันไม่ได้เด้งเท่า Zoom X แล้วก็จะหนักกว่าใช่ไหม ส่วนเพจ ตรงกลางนะครับที่เป็นแผ่นก็ไม่ใช่ carbon plate นะ ก็จะเป็น composite ก็น่าจะทนกว่า แต่ว่าการที่เขาอ่ะเป็น รองเท้าที่ไว้ฝึกซ้อมทำให้เขามีการเสริมพื้นนะครับ พื้นเข้ามาเป็นสีดำๆตรงนี้นะครับ ทั้งหมด เวลาวิ่งไปมันจะดังกรอบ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  <laughs> ดัง เสียงดังมากนะครับ บางคนบอกว่าเอาไปใส่แล้ววิ่งในหมู่บ้านเนี่ย ตื่นทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ ตอนตีสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาวิ่งนะฮะ มีเทคนิคก็คือว่าพยายามวิ่งให้เสียงเบาที่สุดนะครับ แล้วก็ถกขาขึ้นให้เร็วนะครับ รอบฝึกรอบขาไปด้วย รองเท้ามันมีไว้ฝึกฝนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวิ่งไปได้ฟังเสียง tempo ไปด้วยนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้ามันดังไปเราก็พยายามลด ลด ลดเสียงนั้นลงนะครับ เพื่อที่จะอะไรนะครับ เพื่อที่จะฝึก ฝึกว่าเราจะได้ ไม่ลงเท้าหนักเกินไปนะครับ เวลาที่มันเสียงดังเนี่ยมันก็ดีนะ เสียงมันสะท้อนออกมา มันก็ทำให้เรา รู้ตัวว่า เราควรที่จะลดความรุนแรงในการที่จะ foot strike ตรงนี้ลงไป เห็นไหมฮะก็อ่ะเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยแล้วรีบกลิ้งไปเบาๆแล้วก็รีบกลิ้งไปนะครับรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าฝึกซ้อมชั้นดีใส่แล้วเมื่อยทั้งขาเลยนะครับคือทำให้กล้ามเนื้อเล็กๆรอบๆข้อเท้าแล้วก็น่องของผมเนี่ยในวันที่ใส่วันแรกๆนะครับเนี่ยปวดรวดร้าวไปทั้งหมดเลยนะ ก็มีคนถามผมว่านะครับใส่แล้ว มันเจ็บ กล้ามเนื้อเล็กๆพวกนี้เนี่ย รู้สึกว่ายังไงผมก็ตอบว่าผมจะใส่จนกว่าผมจะ หายเจ็บนะครับก็คือว่าจริงๆผมใช้คำว่าเจ็บก็ไม่ถูกหรอกมันมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามันตึงๆนะครับมันตึงๆตรงบริเวณขาทั้งหมดเวลาที่ใส่ตัวนี้วิ่งนานๆคือก็เลย มาทำความเข้าใจว่าอ๋อโอเค รองเท้าที่เขาไว้ฝึกซ้อมมันไม่ใช่หมายความว่าใช้ฝึกซ้อมให้สบายคือเขาเอาไว้ใช้ฝึกซ้อมให้ไม่สบายโดยเฉพาะ นะครับให้ไม่สบายโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผ่านด่านรองเท้าคู่นี้ได้นะครับไปใส่คู่นี้ปุ๊บนะฮะ คือผมผมซ้อมสลับกันไงผมซ้อมตัวนี้วันจันทร์วันอังคารผมก็ไปซ้อมตัวนี้วันพุธผมใส่ตัวนี้วันพฤหัสผมก็มาใส่ตัวนี้คือผมก็เลยเห็นผลเห็นภาพว่าอ๋อโอเคการใส่คู่นี้แล้วมันมาทำให้คู่ Alphafly เนี่ยเก่งขึ้นจริงๆนะครับอันนี้การันตีนะเพราะว่าตัวของ feeling ทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกันมันคล้ายกันมากๆระหว่าง Tempo กับตัว Alphafly เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเป็นรองเท้าซ้อม สำหรับตัว Alphafly หรือแม้กระทั่งตัว Vaporfly เองนะครับใส่ตัวนี้แล้วไปใส่ Vaporfly ไปวิ่ง Tempo อันนี้คือเบาหวิวสบายมากๆเลยนะแบบเบาแบบโอ้โหเหมือนไม่ได้ใส่รองเท้าเลยเพราะว่าใส่คู่นี้ซ้อมวิ่งนะฮะเกือบเกือบจะทุกวันนะครับในช่วงนี้ รองเท้าคู่นี้นะครับ Tempo ขึ้นชื่อว่าเป็นรองเท้าซ้อมที่ทนทานถามว่าเอาไปใส่แข่งได้หรือไม่นะครับเป็นคำถามที่ยอดฮิตเหมือนกันนะเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็อยากจะได้รองเท้าที่ทนทานแล้วก็ใส่แข่งได้ด้วยแล้วก็ใส่ซ้อมได้ด้วยแล้วก็ดีดเด้งได้ด้วยคู่นี้นะครับเป็นรองเท้าที่ ดีดเด้งดีมากๆกว่า Vaporfly Next Percent อีกนะครับในแง่ของการเด้ง bounce นะครับเด้งนะฮะเด้งนะผมไม่ได้หมายถึงการแบบ วิ่งไปแล้วขาเร็วเบาสบายไม่ใช่นะผมหมายถึงตรงเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยมันเด้งกว่าจริงนะฮะเด้งกว่าจริงๆเพราะฉะนั้นการที่เราเอาไปใส่แข่งได้มันก็ได้นะครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าคุณไม่ได้แบบ เออโอเคคู่นี้มันทนไงมันทนแล้วเป็นรองเท้าวิ่งที่ใส่แล้วสบาย ใช่ไหมมันจะหนักหรือมันจะเบามันก็ไม่เกี่ยวกับการแข่งขันของเรา เราแข่งเราเราหวังผลแค่ไหนล่ะใช่ไหมครับเราหวังผลว่าเราจะแข่งเพื่อที่จะเอา พี บี มันก็ได้ผมว่าคู่นี้มันก็ทำ New พี บี ได้นะ สำหรับหลายๆท่านนะอาจจะดีกว่ารองเท้าที่คุณใส่อยู่แข่งอยู่ก็ได้เพราะว่ารองเท้าคู่นี้อาจจะเป็นรองเท้าซ้อมที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้เลยก็ได้นะ <laughs> เราก็ต้องลองดูกันนะครับว่า ประสิทธิภาพของตัว Air Zoom แล้วก็ตัว Composite Plate ซึ่งมันก็คือเด้งนะ เด้ง ผมว่ามันก็เด้งพอๆกัน แต่ว่ามันหนัก มันหนักกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำหนักเยอะที่สุดนะครับ น้ำหนักนี่เรียงตามนี้เลย อันนี้เบา อันนี้หนักขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้ก็คือหนักที่สุดนะครับ สองคู่นี้น้ำหนักห่างกันเท่าไหร่นะครับ ตีไปเกือบประมาณ ผมว่าน่าจะมี เจ็ดสิบแปดสิบ กรัมนะ คู่นี้หนักกว่า คู่นี้ เจ็ดสิบแปดสิบ กรัมเลยนะครับ ก็ค่อนข้างหนักนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเราเอ่อไม่ได้ ไม่ได้ต้อง ต้องการความเบาหรือความอะไรสบายอะไรขนาดนั้น เราอยากจะวิ่ง อยากจะมีคู่เดียววิ่งทั้งซ้อมทั้งแข่งนะ ผมว่าคู่นี้ก็ ตอบโจทย์นะครับ เพราะว่ารองเท้าสองคู่นี้ ใส่ซ้อมไม่ได้เลยนะครับ ใส่ซ้อมไม่ค่อยดี เพราะว่ามันพังง่ายนะ โดยเฉพาะตรงพื้นเนี่ยมันอันตราย เราจะไปใส่ซ้อมวิ่งตามพื้นปูนพื้นถนนพื้นอะไรบ่อยๆเนี่ยไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลย เพราะว่าพื้นเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงตรงยางด้านล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะไปเร็วนะครับนี่ฮะไปแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ ก็ไม่ก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับ เพราะว่ายางตัวนี้ด้านล่างของผมเนี่ยผมใส่ประมาณ สี่ห้าร้อย โลก็ทะลุแล้วเหมือนกันนะครับ ในคู่เอกิเด้งเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ การเทียบ สาม คู่นี้นะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีสีใหม่เขาออกนะครับ เป็นตัวของฮาโกเน่เอกิเด้งนะครับ ของ งานแข่งวิ่งผลัดของที่ญี่ปุ่นนะที่มีประจำทุกๆปีนะครับ ก็คือเราก็จะติดเรียกว่าเอกิเด้งใช่ไหมเอกิเด้งก็มีหลายงานนะ แต่ว่างานฮาโกเน่เนี่ยเขาจะมีซีรีส์ของ Nike เนี่ยออกมาช่วงนี้ออกมา สาม ปีติดแล้วนะครับ ก็สวยๆเลยนะฮะหลายๆคู่ ก็เลยมีเพื่อนๆถามมานี่แหละว่าถ้าเลือกคู่เดียว <laughs> ถ้าจะต้องเลือกคู่เดียวจะต้องเลือกคู่ไหนดีนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ในเรื่องของการฝึกซ้อม สำหรับใส่รองเท้าพวกนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะสักแต่จะวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวนะครับ เราจะต้องสร้างความแข็งแรงของขาของเราด้วยนะ อ่าเพื่อที่จะให้มาใส่รองเท้าพวกนี้ให้ได้ดีนะครับ การสร้างความแข็งแรงของข้อต่อเส้นเอ็นข้อเท้านะครับ หัวเข่า แล้วก็ ก้นสะโพกการยืดเหยียดอะไรต่างๆนะครับ พวกท่าดริลท่า การฝึก โยคะ การฝึกการสร้างความแข็งแรงทั้ง weight training body body weight นะครับ ก็จะช่วยให้การใส่รองเท้าพวกนี้สนุกขึ้นด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะมาหวัง พึ่งรองเท้าอย่างเดียวนะครับ รองเท้าเนี่ยผมให้ เต็มที่เลยที่จะช่วยคนคนหนึ่งวิ่งได้เร็วขึ้นเนี่ยไม่เกิน สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ขาของคุณแล้วก็ร่างกายหัวใจระบบเลือดระบบทุกอย่างนะครับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละสำหรับรองเท้านะครับ ที่เราซื้อๆมาใส่กันอยู่ตรงนี้นะครับ คนที่เขาไม่ใส่รองเท้าเลยเขาวิ่งได้เร็วกว่าผมเนี่ยเยอะแยะเลยนะ <laughs> เร็วกว่าพวกเราเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยรองเท้านะครับ มันก็ตอบตอบโจทย์ในในหลาย ๆ เรื่องนะในเรื่องของความปลอดภัยของเท้านะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ใส่เลยนะใส่เลยไม่ใส่เลยไปเป็น barefoot กันหมดกันผมว่ามันก็ ประเทศเรามันก็ไม่ได้เหมาะสมขนาดนั้นนะครับ อันตรายเหมือนกันนะสำหรับคนที่ฝึกเริ่มแรกเนี่ยอาจจะแบบบาดเจ็บได้ <laughs> บาดเจ็บแล้วเดี๋ยวจะถอดใจนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าก็คือมีไว้สำหรับ ปกป้องเท้าของเรานะครับ ซึ่งเท้าของเราเนี่ย มีมูลค่าสูงมากๆเลยนะ สูงกว่ารองเท้าพวกนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ review รวมสั้นๆของซีรีส์ Next Percent ในวันนี้นะครับผมมีคำถามมีข้อติชมอะไรก็ พูดคุยกันได้นะครับสำหรับ สาม ตัวนี้ ปีใหม่นี้นะครับ มีสีใหม่ด้วยนะครับ อาจจะอยากจะซื้อเป็นของขวัญให้ <laughs> คนที่คุณรักหรือว่าซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองนะครับ ก็จะได้มีคลิปอีกสักคลิปหนึ่งไว้ตัดสินใจนะครับ ว่าจะเอาคู่ไหนดีนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ก็ฝากติดตามในช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ ก็มี Facebook Page ใช่ไหม Facebook ด้วยนะครับ Instagram นะ อ่า YouTube Channel มี Strava นะครับ มี Garmin Connect ด้วยนะก็สามารถที่จะเข้าไปดูการฝึกซ้อมกันได้พูดคุยกันได้ตลอดนะครับ วันนี้ ผมสะครับขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ